ค่ะ ก็กลับเข้ามาสู่ช่วงของสวยใสกับ B-colla เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้อยู่กับก้อยนะคะ เปลี่ยนเป็นอยู่กับก้อยแทน แต่ไม่อยู่กับก้อยคนเดียวนะคะ ตอนนี้เรามีสาวสวยหนึ่งท่านที่เป็นผู้ที่ทดลองใช้จริง ชื่ออะไรคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอ่อชื่อโบนะคะ ก็ตอนนี้อยู่มหาวิทยาลัยปีสี่แล้วนะคะ
อ๋อ อยู่เรียนที่ไหนคะ
เอ่อราชมงคล
ต้องถามก่อนว่าได้ลอง B-colla นี่นานหรือยังคะ
ก็ช่วงที่ลองมาก็คือได้สักพักหนึ่งแล้ว
สักพักหนึ่งแล้ว ดูความใสแล้วก็ bling bling มาก นี่อยู่ปีสี่เราก็ยัง bling อยู่เลย <laughs> ต้องบอกก่อนว่านี่เขาอายุเท่ากันแต่ดูแบบ bling กว่ามาก <laughs> แล้วตอนที่ทานตอนแรกนี่ความรู้สึกเป็นยังไงคะ
ก็คือตอนแรกนะคะ คือปกติโดยส่วนตัวเป็นคนที่ทานอาหารเสริมอยู่แล้วนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นพวกวิตซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าพอมาตอนหลังคือเทรนด์เอ่อคอลลาเจนเริ่มมาแรงขึ้นนะคะก็จากนั้นเราก็เลยลองลองเปลี่ยนมาเป็น
ค่ะ อืม
B-colla ตามคำแนะนำของแต่ละคน
อ๋อ แล้วนี่ทราบรู้จัก B-colla จากที่ไหนคะ
อ๋อก็ตอนนี้นะคะแม่เป็นเอ่อของคุณอู๋อะค่ะ
อ๋อ
คือแม่เป็นคน
ค่ะ
ทานนะคะแล้วก็เราเป็นคนชอบ
ก็คือ คุณแม่แนะนำมาอีกที แล้วได้เนี่ยเราทานแล้วสวยขนาดนี้ แล้วมีการแนะนำเพื่อนๆต่ออีกไหมคะ
ก็ตอนนี้กำลังแนะนำเพื่อนๆอยู่ก็คือ
อืม
แล้วเสียงเหมือนเด็กเลย
คือถามว่าตอนนี้คอลลาเจนนะคะก็มีหลากหลายยี่ห้ออะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็พยายามจะบอกจุดเด่นของ B-colla ไปอะค่ะ
ค่ะ อืม สวยใสได้อย่างนี้ เราต้อง
เหมือนเด็ก
มี B-colla มอบให้แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่มี B-colla มอบให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาพบกันใหม่นะคะ
พี่หลีบอกว่านั้นเสียงเหมือนเด็ก
กับ รายการ สวยใสปิ๊งกับ B-colla ใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ก้อยกับโบต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บิโคล่าคือแม่